สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเรื่องเล่าแปลกหน้า ก่อนที่จะเข้าสู่ห้วงของความหลอน ผมขอคนละ1ไลค์และ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาผลงานดีๆออกมาให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากรายการเรื่องเล่าแปลกหน้ากันด้วยนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 13-14 ปีที่ผ่านมา เรื่องมีอยู่ว่าคุณโบนัสซึ่งมีอาชีพเป็นดีเจเปิดเพลงร่วมกับวงดนตรีได้รับงานจากจังหวัดในภาคใต้ซึ่งเป็นจังหวัดเดียวกันกับเรื่องโรงแรมนิรนามด้วย โดยได้ตกลงงานกันกับทางนายจ้างว่าให้จัดวงลงมาด้วยหากออดิชั่นผ่านก็จะได้ร่วมงานกันที่ผับด้วยโดยที่ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนายจ้างจะเป็นผู้ออกให้ทั้งหมด แต่ในระหว่างทางทางวงดนตรีที่มาด้วยกันขอแวะออดิชั่นอีกที่หนึ่งในจังหวัดทางผ่านโดยมีนัดออดิชั่นกันตอนเที่ยงคืนคุณโบนัสจึงรับหน้าที่หาและจองโรงแรมเพื่อค้างคืนกันก่อนที่จะเข้าถึงตัวเมืองจังหวัดนี้นั้นก็ได้เจอโรงแรมแห่งหนึ่งและตั้งใจค้างกันที่นี่โรงแรมแห่งนี้มีลักษณะเป็นอาคาร2ชั้นคล้ายกับตึกเรียนคุณโบนัสเข้าไปจอดรถที่หน้าตึกขณะนั้นเป็นเวลา5 ทุ่มทันทีที่เข้าไปก็พบคนต้อนรับที่ล็อบบี้เป็นคุณป้าท่านหนึ่งคุณโบนัสจึงแจ้งว่าต้องการห้องพักคุณป้าก็ทักถามว่ามากันกี่คน มากัน9คนฮะ งั้นก็4ห้องใช่ไหมหรือจะเอา3เอา3ละกันฮะจะได้เซฟค่าใช้จ่ายด้วย ในขณะที่ทุกคนจัดแจงหอบสัมภาระขึ้นห้องแต่ก็ต้องสะดุดตากับบันไดทางขึ้นบันไดดังกล่าวจะมีทางแยกออกเป็น2ทางแต่ที่ผนังเหนือขึ้นไปกลับมีภาพกรอบใหญ่ติดอยู่เป็นภาพของเจ้าของโรงแรมชายสูงอายุในชุดไทยกับไม้เท้าขนาดเท่าตัวจริงชวนให้นึกถึงท่านขุนหรืออะไรทำนองนั้น หลังจากเข้าห้องพักกันเรียบร้อยเวลาล่วงเลยไปจนวงดนตรีไปออดิชั่นเสร็จกลับมาจึงเข้านอนกันกระทั่ง9 โมงเช้ามีคนมาเคาะประตูห้องทั้ง3ห้องดังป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 ัง เป็นผู้จัดการโรงแรมที่มาเคาะ พวกคุณขึ้นมานอนตึกนี้ได้ยังไงกัน หืมอ้าวพวกเราก็เช็คอินกันเข้ามานะ คือตึกเนี้ยเรากำลังอินโนเวทอยู่ไม่ได้เปิดให้เข้าพัก เราให้พักอีกตึกหนึ่งด้านหลังครับหลังจากได้ฟังทางคณะได้แต่มองหน้ากันด้วยไม่เชื่อมันไม่น่าจะเป็นไปได้จึงลงมาดูที่ชั้นล่างกันทำไมจะไม่มีก็เมื่อคืนผมมาเปิดห้องที่เคาน์เตอร์ด้านล่างเนี่ยเมื่อคืนผมยังเจอคุณป้าอยู่เลย แต่แทนที่เรื่องจะจบลงโดยแค่เป็นเรื่องเข้าใจผิดคำพูดต่อมาของพนักงานโรงแรมกลับสร้างความขนลุกให้ทุกคน คุณฟังนะ ตึกเนี้ยผมล็อกเอาไว้นะ แล้วพวกคุณจะเข้ามานอนกันได้ยังไง เมื่อคืนตอนที่พวกคุณโบนัสมาถึงขณะเข้ามาในบริเวณโรงแรมด้านหน้าจะมีประตูรั้วเหล็กเลื่อนมันเปิดอยู่ แต่เช้านี้มันกลับถูกปิดล็อกอยู่อย่างแน่นหนาด้วยแม่กุญแจไว้เรื่องนี้สร้างความสับสนที่ไม่อาจอธิบายได้แล้วเราเข้าไปได้ยังไงมานึกย้อนดูทีหลังตอนแรกที่พนักงานโรงแรมมาเคาะห้องเพราะเข้าใจว่าพวกคุณโบนัสงัดแงะเข้ามานอนกันแต่พอได้ยินเรื่องของคุณป้าปฏิกิริยาก็เปลี่ยนไปดูเหมือนจะตกใจและอาจจะรู้ว่าป้าเป็นใคร แม้จะไม่ได้บอกอะไรก็ตามในภายหลังคุณโบนัสออกไปดูด้านหลังก็พบอีกตึกที่ว่าจริงๆเป็นอาคารหลังใหม่อยู่ในซอยเข้าไป หากแต่เมื่อคืนไม่รู้ว่าทำไมกลับไม่เห็นและเลือกผ่านรั้วเหล็กเข้ามาจอดหน้าอาคารเก่าหลังนี้หลังจากที่รถเคลื่อนขบวนออกมาแล้วเพื่อนๆก็อดคุยกันติดตลกกันว่าสงสัยป้าแกอยากได้เงินมั้งเลยแอบมาเปิดโดยที่ไม่มีใครรู้ ในขณะนั้นไม่มีใครคิดถึงทำนองเรื่องผีสางเลยจนในที่สุดก็มาถึงจุดหมายปลายทางเป็นโรงแรมแห่งหนึ่งโดยที่แห่งนี้จะมีผับอยู่ใต้โรงแรมในเรื่องงานของคุณโบนัสก็ได้ถูกว่าจ้างให้ทำงานเป็นดีเจ ทางวงก็สามารถเคลียร์และตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยได้จองห้องพักให้ค้างคืนกันในตึกเจ้าของผับเปิดให้นอน4ห้องที่ชั้น3หลังจากได้กุญแจห้องกันครบก็พากันขึ้นลิฟต์เพื่อไปห้องดังกล่าวที่ชั้น3แต่ไม่รู้ว่าทำไมลิฟต์กลับไปหยุดและเปิดออกที่ชั้น4คนในลิฟต์ก็ได้แต่มองหน้ากันใครกด เปล่าก็ไม่นี่ บางทีอาจจะมีคนที่ชั้นนี้กดเรียกเพื่อจะไปชั้นอื่นก็ได้ ตอนนั้นเบื้องหน้าประตูลิฟต์ที่เปิดออกกลับไม่มีใครยืนอยู่เลยที่นี่ถูกปิดไฟมืดแต่ยังเผยให้เห็นทางแยกรูปตัววายมุ่งออกไปทางซ้ายและขวาโดยที่ลิฟต์จะตั้งอยู่ที่สุดทางตรงของตัววายดังนั้นที่แห่งนี้จึงดูน่าขนลุกนักเพราะคล้ายกับทางสามแพร่งในขณะนั้นเป็นช่วงกลางวันและถึงแม้จะเจอเรื่องไม่ชอบมาพากลแต่ไม่ได้คิดอะไรและกดลิฟต์ลงมาชั้น3คืนแรกผ่านไปได้ด้วยดีโดยในส่วนของวงดนตรีมีสัญญาจ้างงาน1สัปดาห์ดังนั้นตลอดทั้งอาทิตย์ทุกคนจึงพักกันที่โรงแรมนี้เช่นเดียวกับคุณโบนัสซึ่งหลังจากนั้นทางนายจ้างจะไปเช่าบ้านให้อยู่ต่างหากที่น่าแปลกก็คือตลอดเวลาที่อยู่โรงแรมแห่งนี้เวลาขึ้นลิฟต์เป็นต้องขึ้นไปชั้น4ตลอดและมันยังคงมืดมิดทั้งชั้นจนมีอยู่คืนหนึ่งที่ขึ้นมาแล้วไม่สามารถกดกลับลงมาชั้น3ได้เพราะประตูไม่ปิดให้คุณโบนัสจึงต้องออกมาที่ชั้น4แล้วเดินลงบันไดหนีไฟเพื่อกลับไปชั้น3แม้ว่าเหตุการณ์จะไม่ปกติเอาซะเลยแต่ด้วยความที่มากันหลายคนจึงไม่ได้ติดใจอะไรแล้วกลับไปนอนกันมีอยู่วันหนึ่งช่วงนั้นโรงแรมแห่งนี้มีแขกเข้าพักเยอะแทบทุกห้องจึงถูกจองขณะที่คุณโบนัสกำลังจะเดินเข้าตึกก็เหลือบขึ้นไปมองหน้าต่างทุกชั้นสว่างไสวด้วยแสงไฟยกเว้นเพียงชั้น4ที่เรียกได้ว่ายังคงมืดทั้งชั้นโดยออกมาจากแนวหน้าต่างแถวอื่นๆด้วยความอยากรู้คุณโบนัสจึงถามรปภ.ชั้น4เนี่ยเขาไม่เปิดให้พักกันเหรอครับ อ๋อชั้นนั้นน่ะแอร์มันเสีย ออกจะเป็นคำตอบที่ฟังดูขอไปทีแต่ก็ไม่ได้คิดจะเล่าหรือจะอะไรจนผ่านไปคืนที่4หลังเลิกงานกลับจากผับกลางดึกคุณโบนัสได้ยินเหมือนมีเสียงเด็กๆวิ่งเล่นอยู่บนชั้น4เป็นเสียงกระพวนดังกริ๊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 งเป็นระยะเข้าใจเอาเองว่าแขกคงเข้าพักเยอะจนในที่สุดชั้นนี้ก็เปิดใช้งานในคืนวันที่5หลังเลิกงานประมาณ 2:00 นนักร้องนำวงดนตรีอยู่นั่งกินกันต่อกับลูกค้าคุณโบนัสและคนที่เหลือจึงกลับห้องพักกันก่อนแต่ในเช้าวันถัดมานักร้องคนนั้นไม่ได้กลับมาที่ห้องเขาหายตัวไป จนกระทั่ง3 ทุ่มวันนั้นก็ยังไม่พบสรุปว่าวันนั้นนาทีร้องนำจึงต้องให้คนอื่นมาร้องแทนตอนนั้นเข้าใจกันไปว่าตัวนักร้องอาจจะไปกับสาวในคืนก่อนหน้านั้นแต่ถึงอย่างไรก็ไม่น่าจะทิ้งงานไปแบบนี้เลย จนเข้าวันที่4เช้านั้นมีคนมาเคาะประตูเป็นแม่บ้านคุณคุณมานี่หน่อยเพื่อนหายไปหรือเปล่าเอ๊ะ ใช่ครับใช่ จากนั้นคุณโบนัสจึงตามแม่บ้านไป แม่บ้านเดินนำขึ้นไป หยุดณห้องห้องหนึ่งที่ชั้น4ห้องนั้นดูเหมือนจะมีขนาดใหญ่ถึง3ห้องตีรวมกันคล้ายเป็นห้องสูตรภายในมีม่านรูดกั้นห้องไว้คุณโบนัสพบนักร้องนำที่หายตัวไป นอนอยู่ในห้องแอร์เย็นเฉียบทันทีที่นักร้องได้สติก็เอ่ยคำถามฟังดูแปลกประหลาดด้วยอาการสลึมสลือ อ้าว ตกลงน้องเขาไปหรือยัง น้อง น้องไหน ก็น้องที่เป็นเด็กผู้หญิง2คนในนี้ว่าแต่พ่อแม่เขารับกลับไปหรือยัง ก็เมื่อคืนนี้ตอนกลับมาเจอน้องเขายืนอยู่หน้าทางขึ้นบอกว่าช่วยขึ้นมารอพ่อเป็นเพื่อนหนูหน่อยที่ด้านบนได้ไหมทันทีที่สิ้นเสียงป้าแม่บ้านก็ตกใจแล้วถามว่าใช่เด็ก2คนนี้ไหมพร้อมกับลูดม่านผืนหนึ่งออกหลังม่านนั้นมีโลงศพเย็นซ่อนอยู่ด้านบนคุมไว้ด้วยผ้าลายการ์ตูนขณะนั้นสิ่งที่เย็นกว่าแอร์ในห้องก็คงจะเป็นมือของคุณโบนัสในสภาพที่ช็อกกับสิ่งที่เห็นนั่นเองป้าแม่บ้านเก่าแก่ของที่นี่เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่ามีอยู่วันหนึ่งที่ไฟฟ้าดับทั้งจังหวัดเลยพ่อแม่ของน้องทั้งสองซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมไม่อยู่เนื่องจากไปทำธุระที่กรุงเทพเด็กน้อย2คนกดลิฟต์เล่นกันจนเกิดเหตุการณ์น่าเศร้าเมื่อไฟดับจึงถูกขังไว้ในลิฟต์ที่ชั้น4จนขาดอากาศหายใจ โดยที่ไม่มีใครรู้บังเอิญว่าตอนนั้นเป็นช่วง9 โมงถึงเที่ยงเป็นเวลาที่แขกในโรงแรมจะเช็คเอาท์ออกกันไปหมดแล้วพนักงานก็ออกไปเที่ยวส่วนป้าแม่บ้านเข้าใจว่าน้องอยู่กับพี่เลี้ยงจึงไม่ได้นึกเอะใจที่ไม่พบเห็นทั้งคู่จนกระทั่งไฟมาจึงไปพบน้องทั้งสองเป็นศพไปเสียแล้วในภายหลังนักร้องที่หายตัวไปเล่าให้ฟังว่าเจอน้องนั่งจับมือกันอยู่หน้าเคาน์เตอร์ด้านล่างบอกว่าหนูรอพ่อกับแม่มารับ จึงเสนอไปว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่รอเป็นเพื่อนเนื่องจากนึกสงสารน้องคนโต 5 ขวบ ส่วนน้องคนเล็กก็เพียงแค่3 ขวบครึ่ง เมื่อย้อนคิดดูเมื่อราว 15 ปีที่แล้ว ระบบความปลอดภัยอาจจะไม่ได้พัฒนามาจนดีเหมือนในสมัยนี้ จึงไม่มีกล้องวงจรปิด หรืออาจจะเป็นได้อีกว่า เพราะไฟดับจนมืด กล้องวงจรปิดเลยไม่สามารถแสดงภาพภายในได้ หลังเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น ป้าแม่บ้านก็ยังคงนำอาหารและน้ำมาผลัดเปลี่ยนให้ที่ห้องเก็บโลงนั้นทุกวันมาตลอด ด้วยความที่ยังห่วงหาอาลัยของเจ้าของโรงแรม จึงได้เก็บร่างไร้วิญญาณของทั้งคู่เอาไว้ที่ชั้น 4 นั่นเอง คุณโบนัสยังทิ้งท้ายไว้อีกว่า เคยมีดาราดังรุ่นใหญ่มาพักแล้วเจอเช่นกัน อีกทั้งยังได้ไปอยู่ในห้องนั้นด้วย ป้าแม่บ้านเล่าให้ฟัง ได้ความว่าครั้งนั้น ดาราท่านนี้มาถ่ายละครก่อนหน้านี้ไม่ถึงปี ก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกับในวันนี้ สร้างความตกใจให้ดาราท่านนั้น โดยที่ทางเจ้าของโรงแรมขอความร่วมมือให้ช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้ เนื่องด้วยตนเองยังคงเสียใจอยู่ ผ่านไป 5 ปี คุณโบนัสมีโอกาสได้กลับไปเยือนโรงแรมแห่งนี้อีกครั้ง ปรากฏว่าลิฟท์ที่เดิมเป็นลิฟต์คู่ได้ถูกเปลี่ยนใหม่แล้วตัวหนึ่ง โดยที่ยังคงเก็บลิฟต์อีกตัวที่เกิดเหตุการณ์ไว้ในสภาพเดิม ส่วนชั้น 4 ก็ยังคงมืดมิดปิดตายเช่นกัน โดยที่ไม่ทราบได้ว่าห้องนั้นยังคงเก็บน้องทั้งคู่ไว้หรือเปล่า คุณโบนัสสังเกตเห็นว่ารปภ.เป็นคนใหม่ จึงแอบแกล้งถามว่าทำไมชั้น 4 ถึงมืดทั้งชั้นล่ะ ทางรปภ.ตอบกบเกลื่อนกลับมาแบบคงไม่รู้ว่าอีกฝ่ายรู้อยู่แล้ว ว่า อ๋อ พี่เอกชัยเหมาทั้งชั้นไว้แล้ว ขอขอบคุณเรื่องเล่าหลอนๆจากคุณโบนัสด้วยนะครับ หากคุณยังไม่เคยได้รู้จักกับความกลัว ลองมาตั้งใจฟังเรื่องเล่าจากคนแปลกหน้าคนนี้ดูนะครับ รับรองได้เลยว่าต่อไปคุณจะมีแต่เรื่องราวที่แค่คิดก็ขนลุก ในช่วงเวลาที่คุณต้องเดินไปเข้าห้องน้ำมืดๆตอนกลางค่ำกลางคืนคนเดียว จะไม่เป็นแค่การเดินไปทำธุระแบบปกติอีกต่อไป ระวังหลังของคุณไว้ให้ดีๆ เรื่องเล่าแปลกหน้า